น้ำเงิน นักเรียนชั้นม.3 ที่ใครๆต่างชื่นชมเขา เพราะเขาเป็นทั้งนักกีฬาโรงเรียน และเป็นไอดอลของรุ่นน้องหลัก ด้วยลุคเขาดูเรียบร้อย และมีความห้าวสไตล์สาวหล่อ รุ่นน้องในโรงเรียนเห็น ก็เป็นต้องกรี๊ดกันทุกที เด็กวัยรุ่นที่กำลังหัดมีความรัก โลกทั้งใบของเขาสีชมพู เขาตั้งใจเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อหวังจะครองใจน้ำอิงเพื่อนร่วมห้อง แต่ด้วยความรวยของช้าง ที่ดูโอ้อวดจากการเล่นเว็บพนัน
ทำอะไรอยู่เหรอเพื่อน
เล่นเกม
เกมอะไรอ่ะ
คาสิโนออนไลน์
เล่นแล้วมันได้อะไรอ่ะ
ได้ตังค์ มาเล่นด้วยกันสิเพื่อน
ไม่เอาอ่ะเราไม่ชอบของผิดกฎหมาย
มันได้เงินมาแล้วก็เปย์สาวสิ
ไม่เอา
เฮ้ยแก ทำไมช้างมันดูรวยขึ้นจัง
ก็มันเล่นเกมคาสิโนไง แกไม่เห็นเหรอ มันเล่นอยู่ทุกวี่ทุกวัน
ใช่เหรอ คนอย่างมันนี่นะ
ใช่ เออ งั้นเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ๋อโอเค โอเค เฮ้ย ช้างทักมา
ทำให้น้ำอิงเริ่มสนใจช้างในทันที เพราะอยากมีเงินมากมายซื้อเสื้อผ้าสวยๆ และแล้วสิ่งที่น้ำเงินไม่อยากคิดจึงเกิดขึ้น
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ยามที่เธอเหงา
น้ำเงินผิดหวังจากความรักครั้งแรก จนขาดสติ ทำให้เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข สารเสพติด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จนเสียการเรียน ทิม เพื่อนที่หวังดีกับน้ำเงินมาตลอด ได้มาหาน้ำเงินที่บ้าน และพูดเตือนสติเพื่อนในเรื่องความรัก
ได้เป็นของขวัญ
สวัสดีค่ะคุณแม่ ช่วงนี้คุณครูไม่ค่อยเห็นน้องน้ำเงินมาโรงเรียนเลยนะคะ คุณครูเป็นห่วงค่ะ ที่บ้านน้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
น้ำอิงก็พาลหาเรื่องเพื่อนสนิทของตนเอง เพราะคิดว่าเพื่อนแอบไปบอกน้ำเงินที่ตัวเองมาคุยกับช้าง
เหรอที่เราอยากคบกับช้างเปล่านะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแก
จนเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเงินขาดโรงเรียน
ใช่เหรอเราไม่เชื่อ
และมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ก็เรายังไม่ได้ทำไง ทำไมถึงทำกับเราแบบนี้ ไม่สมกับที่เราไว้ใจเธอเลย
เรายังไม่ได้ทำเลยนะแก
แกแม่งไม่สมกับเป็นเพื่อนเราเลยว่ะ
เรายังไม่ได้ทำไงแก
เราเสียใจมากนะที่มีเพื่อนแบบแก
หลังจากนั้นไม่นาน น้ำเงินก็กลับมาตั้งใจเรียนอีกครั้ง หมั่นซ้อมกีฬา จนได้เข้าร่วมการแข่งขันมากมาย และน้ำอิงกับเนมก็ปรับความเข้าใจกัน และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทุกความผิดหวัง เราสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แค่มองโลกใบนี้ให้สดใส และรักตัวเองให้มากที่สุด เชื่อเถอะว่าสิ่งไม่ดีเหล่านั้นไม่กล้ามาทำลายชีวิตเราอย่างแน่นอน มีสติ รู้คิด รู้เท่าทัน และรู้จัก สต็อป หยุดทุกสิ่งที่ไม่ดี